สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว กาดริปกาแฟนะ กาต้มน้ำ คือผมเอาไว้หลักๆเอาไว้ดริปกาแฟ ชงกาแฟของผมตอนเช้าๆนะครับ อันนี้ก็เป็นของ Starbucks นะครับ จริงๆกาทรงนี้จะมีหลากหลายแบรนด์เลย แต่วันนี้จะมาแนะนำตรงส่วนของ การใช้งานจริงนะครับ หลักๆเวลาดริปนะครับ แล้วเขาจะมีตรงเขาเรียก คอกาตรงเนี้ย ก็จะมีบางรุ่นที่จะเล็กกว่านี้ ก็จะง่ายในการควบคุมน้ำ ส่วนตัวเนี้ยตัว body มันเนี่ย ก็จะมีหลายไซส์ ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นก็มี ก็จะจุน้ำได้เยอะขึ้น แต่โดยส่วนตัวผมก็ใช้ไซส์กลางๆนี่แหละครับ ก็ดริปพอละ ถ้าเกิดเยอะใหญ่กว่านี้มันก็จะ ใช้เวลานานในการต้มน้ำกว่าจะสุกนะครับ กว่าจะได้อุณหภูมิที่ต้องการ แล้วก็ส่วนด้ามจับตรงนี้นะครับ จริงๆแล้ว Starbucks ทำมาเนี่ย จะเป็นเนื้อเดียวกันกับตัว body มันเลย แต่ ถ้าเป็นการใช้งานจริงนะ ผมให้0คะแนนเลย เพราะว่า มันไม่สามารถใช้มือเราเนี่ยจับได้ เพราะมันร้อนมากครับ อย่างอุณหภูมิกาแฟส่วนใหญ่เราใช้กันก็คือ น้ำเดือดอะครับ 94 องศาอย่างเงี้ย คือเราจะมาจับตรงเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะอันเนี้ยยังขนาดผมต้มมาใหม่ๆนะ อันเนี้ยยังถือยังอุ่นๆเนี่ยจับได้แป๊บเดียวก็ไม่ไหวละร้อน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ด้ามจับไม่สามารถใช้งานได้จริงครับ ผมจึงต้องหาอะไรมาพันเพื่อลดอุณหภูมิ ในการจับกับ 2 ถ้าเราไม่พันเราใช้เป็นตัวถุงมือกันความร้อนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีขนาดใหญ่ ซึ่งมันก็เทอะทะไม่สะดวกในการใช้งานอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องหาอะไรมาพันเพื่อลดอุณหภูมิ ถามว่าพันแล้วลดอุณหภูมิได้ไหมลดได้ แต่ก็ยังไม่ถึงกับว่าโหถ้าต้มใหม่ๆจะมาจับแบบเต็มไม้เต็มมือมันก็ไม่ได้ครับ ก็อาจจะต้องจับประมาณแค่นี้ ในการดริปหรือเอาไปชงกาแฟทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่า ไม่ค่อยโอเค ถ้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เป็นวัสดุชิ้นเดียวกัน ผมมีอยู่การุ่นเก่ารุ่นก่อนที่จะมาใช้ตัวเนี้ย คือด้ามจับจะเป็นไม้ อันนี้จะไม่มีปัญหาเลยครับ จะง่ายในการเทการจับการอะไรทุกอย่างสะดวก ก็ขอติตรงเรื่องของด้ามจับนะครับ ว่าใช้งานไม่ได้จริง ร้อนร้อนมากๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี อะไรแนะนำเกี่ยวกับด้ามจับ หรือการแก้ไขด้ามจับให้มันสามารถใช้งานได้ดีกว่านี้ ก็รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ